สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น STGT นะครับ หรือว่าสีทัง โกรฟไทยแลนด์นะครับ โอเค นี่ เป็นไง เสี่ยยักษ์นะครับ โผล่ถือหุ้น STGT นะครับ นั่งอันดับสามนะ รายใหญ่อันดับสาม เป็นไงฮะ นี่ หุ้นนี้ดีไหม ดีไม่ดีก็มีเซียนเทพถือนะครับ แสดงว่ามันต้องดีแหละ ใช่ปะ ซื้อได้สบายใจนะครับ อ่ะโอเค เรามาทำความรู้จักกันก่อน สีตังทำอะไร ก็ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายถุงมือยางรายใหญ่นะครับ เออ ในประเทศไทยนะ ใหญ่สุดเลยนะครับ เป็นไง โควิดมาช่วงนี้นี่ โอ้โห เต็มๆนะครับ รายได้มาเต็มๆนะ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เออ แล้วก็มีบริษัทสาขานะครับ อยู่ที่เมืองจีน แล้วก็ที่เมกา เป็นไงฮะ โอ้โห สองจุดกำเนิดนะครับ สองจุดกำเนิดของโควิดที่เขาสงสัยกันนะครับ มีสาขาของสีตังกรุ๊ปนะ อันดับที่สามนี่คืออะไร นี่ไง เป็นบริษัทผลิตถุงมือยางใหญ่อันดับสามของโลก เป็นไงครับ แจ่มไหม โอ้โห ดูแบบนี้ครบเครื่องนะครับ ครบเครื่อง ครบเครื่องตอบโจทย์โควิด ตอบโจทย์เมืองจีน ตอบโจทย์อเมริกา แล้วมาเปิดบริษัทหุ้นที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โห แจ๋วเลยนะ เออ นะครับ แต่ว่าถ้าเปิดที่อเมริกานี่น่าจะแจ๋วกว่าหรือเปล่า <laughs> นะครับ แต่ไม่เป็นไร ดีแล้วนะครับ จะได้ให้คนไทยซื้อเนาะ โอเค เรามาดูกราฟเทคนิคนะครับ สำหรับกราฟเทคนิคนะครับ นี่ ก็มีสองแท่งนะ ประเทศสองวันนะครับ ถามว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้ไหม ถ้าใช้หลักการในการของเรานะครับ ระบบ MONEY BETTER นะครับ นี่ไง แท่งเขียวแท่งสองทำไฮสูงกว่าแท่งก่อนหน้า ซื้อ เห็นไหมครับ ซื้อได้นะครับ เนี่ย นะ โอเค แล้วคราวนี้เนี่ย มีคนถามมาว่า เฮ้ย แล้วไอ้เทคนิคเข้าเนี่ย มัน มันซื้อได้ไหมอะ ถ้าแบบเป็นหุ้น ไอ พี โอ นะครับ บอกเลยว่า ไม่ ไม่เหลือ <laughs> ซื้อได้นะครับ ทำไงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบอันนี้ก่อน ก็คุณก็สวิตช์ time frame เป็น time frame เล็กๆครับ อ่ะ หนึ่งนาทีมันเยอะไปสักห้านาทีแล้วกัน เนี่ยครับ เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา เห็นไหมห้านาทียังไม่ค่อยจะมีกราฟเลยเนี่ย อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมยุบตัวนี้มาจะได้ชัดเจน โอเคนะครับ สำหรับวิธีการเทรดหุ้น ไอ พี โอ เนาะ คุณก็ติ๊กไว้เลยนะครับ ตอนเปิดมานี่ปึ้ง คุณก็เปิดมาแท่งแรกนะ ห้านาทีแรกเนี่ย คุณก็ ติ๊กนะครับ โลไว้ก่อน ติ๊กโลไว้ โลของแท่งแรกเนี่ย อ่ะ โอเค ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ ถ้า วิธีการนะครับ คือถ้าเปิดมาแล้วมีโล แล้วแท่งที่สองขึ้นไปทำไฮแล้วหลุดโลเลยเนี่ย เลิกคุยนะครับ ไม่ต้องเทรดเขาแล้วนะครับ อ่า วิธีการนะ แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็ขึ้นทำไฮไปเรื่อยๆ ทำไฮไปเรื่อยๆ แล้วก็ย่อลงมานะครับ เนี่ย นะที่ผมบอก ถ้ามันขึ้นทำไฮแล้วย่อลงมาหลุดโลเนี่ย เลิกคุยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย คือเขาย่อลงมาเขาไม่ได้หลุดโลถูกปะ นี่ไง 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 มาเนี่ย อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ จะได้แบบ เห็นชัดเจนไหม ตอนแรกโลมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า ใช่ปะ แล้วลงมาที่ ห้าสิบหก นี่ คนซื้อ หก หกสิบจุดสองห้า นี่ แย่แล้วอะไร <laughs> นะครับ เออ แย่แล้วนะครับ คราวนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ รอครับ วิธีการคือเราก็ซื้อตอนเบรก เห็นไหม เราก็จะได้มาซื้อตอนนี้ นี่ครับ ตอนที่เขาเบรก ตอนที่วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ สาม วันที่สามตอน เก้าโมงห้าสิบห้านะครับ ตอนเบรกเนี่ย อืม ครับ เราก็ได้ซื้อตัวนี้ อืม เปิด เปิดมานี่โดดเลยวะเนี่ย น่าจะเปิดโดดนะ เดี๋ยว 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 ผมขอดู แท่งเทียนก่อน อ่า ใช่ใช่ เปิดโดดนะครับ เราก็ได้ซื้อของ ของวันเนี่ยนะครับ มันเปิดโดดมาใช่ไหม เราก็คงได้ซื้อ เอ ที โอ เนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ ถ้าเทคนิคอล จะได้ซื้อที่ เอ ที โอ คือได้ ได้ที่ หกสิบสาม บาทนะครับ เห็นไหม อ่ะ นี่ครับ ได้ หกสิบสาม บาท นี่ คราวนี้เนี่ยมันก็ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ ก็ถือไปยาวๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม มันทำตัวไซด์เวย์นะ ตอนเนี้ยนะครับ เขาทำตัวไซด์เวย์อยู่นะครับ ไซด์เวย์อยู่ในกรอบไหนก็ กรอบนี้นะครับ สีตังเนี่ย กรอบนี้นะ ไซด์เวย์เลยไซด์เวย์นะครับ มีไซด์เวย์หลายดอก อ่ะ นี่นะครับ มีกรอบราคาหลายแนวเหมือนกันนะ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ กรอบนี้ครอบไว้เข้าอีก โอเค เนี่ยครับ ตอนนี้คือ ก็คนส่วนมากก็น่าจะมีทุนอยู่ที่ อยู่ที่เอ่อ เฉลี่ยนะครับ ประมาณ เนี่ยวิธีการสังเกตราคาทุนคนส่วนมากนะครับ เราก็ดูเลยตรงค่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้านี่แหละคือทุนเฉลี่ย นะครับ ทุนเฉลี่ยของคนทั่วไปก็ ประมาณ หกสิบสี่จุดแปดเจ็ด บาทนะครับ ตอนนี้มันหกสิบ หกสิบเจ็ดกว่าใช่ไหม ก็ประมาณนี้เขาก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ อืม นะถามว่าคนที่ยังไม่มีของสามารถซื้อได้ไหมนะครับ คนที่ยังไม่มีของสามารถ ซื้อได้ไหม คำตอบคือซื้อได้นะครับ ซื้อได้ นะครับ เราก็มาวางแผนการซื้อเนาะ ก็คือว่า เราอาจจะมารอเขา ให้เขาย่อตัวลงมาก่อนนะครับ อืม เพราะสีแดงเนาะ ไฮเคเนซิสสีแดงหมายความว่าอะไร มีโอกาส ลงมาทดสอบแนวรับ นะครับ นี่ เผื่ออันนี้เผื่อราคา อี เอ็ม เอ ไหลมาเนาะ เพิ่มเนี่ย นะครับ พอมาทดสอบแล้วก็มันก็มีโอกาส แนวรับเนาะคือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ คือแนวรับเนี่ย คือพอเขาลงมาทดสอบเนี่ย ก็จะมีการเด้งนะครับ ก็จะมีการเด้ง นะ หรือ ตรงนี้นะครับ จะมีการเด้งเนาะ เพราะว่าเป็นแนวรับนะครับ เบื้องต้นก็มารอที่สองแนว นะครับสำหรับคนที่อยากได้สีตังเนาะ ก็คือมารอที่แนว หกสิบหกจุด ห้าศูนย์ นะครับ กับแนว หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ หรือ ถ้าเขาสามารถ ถ้าเขาสามารถเบรกเหนือ ตัวนี้ได้นะครับ เบรกเหนือแนว หกสิบเก้า ได้ก็ มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับสำหรับตัว สีตังโกรฟมา คราวนี้เนี่ย มันจะไปได้ถึงไหนนะครับ เราเขาจะขึ้นไปได้ถึงไหนก็ เอ่อ อันนี้มันยังไม่จบรอบก็แสดงว่ารอบ รอบของเขาคือเราต้องใช้รอบนี้นะครับ รอบนี้ รอบข้างล่างนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็ได้รอบ โอ้โห ชนแนว ชนแนว สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีนะครับ ก็ถ้าสามารถผ่านไปได้เนาะ อ่า ผมให้หลายๆแนวไว้แล้วกันนะ แนวฟิโบนะครับ โอเค ถ้าผ่านไปได้เขาก็จะไปมีแนวถัดๆไปอยู่ที่ เดี๋ยวผมเอา snap ออกก่อน ตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีสองแนวที่เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ ถ้าทะลุ หกสิบเก้า นี้ก็มี เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ นะครับ สำหรับสีตังโกบนะครับ ถ้าคนที่ไม่มีของนะ ก็รอเขาที่ หกสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ รอดูบริเวณนี้หรือบริเวณ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นจากสีแดงนะ ถ้า ถ้าลงมานี่คือแท่งราคาจะเป็นสีแดง แล้วก็เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสองเขียวแล้วก็ซื้อได้นะครับ บริเวณแนวรับที่ให้ไปเนาะ หรือกรณีที่เขาเบรก หกสิบเก้า มานะครับ เราก็ซัดได้เลยนะครับ มีแนวถัดไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้านักลงทุนสนใจวิธีการนะครับ การวิเคราะห์เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามได้นะครับ ที่ไลน์นี้นะครับ วิธีการเทรดแบบเป็นระบบเนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แจ็ค MONEY BETTER สวัสดีครับ